สวัสดีครับ สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างติ๊กครับวันนี้นะครับ วันนี้ช่างติ๊กนะครับ จะมาสอนเรื่องการใส่นะครับ ชุดใต้แท้งนะครับ ของจักรเย็บนะครับ ชุดใต้แท้งชุดดันเข่าตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ชุดดันเข่าตัวนี้นะครับ ผมจะมาสอนเรื่องตัวนี้นะครับ ในการใส่ชุดอุปกรณ์เช่นนี้นะครับ อุปกรณ์เขานะครับ จะมีขายตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชุดหนึ่งนะครับ มีตัวดันนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ มีสลักนะครับ แกนนะครับ แกนตัวแกนนะครับหนึ่งตัวนะครับ ตามด้วยนะครับสปริงครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เกลือกม้านะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เกลือกม้านี่ล็อกก๊อกแกนนะครับ แล้วก็มีนะครับ ตัวดันเข่านะครับหนึ่งชุดตัวนี้นะครับ ตัวดันเข่าก็จะมีตัวนี้ครับหนึ่งชุดนะครับ ชุดเช่นนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ หยิบไปชมครับนี่ครับหนึ่งชุดนี้อีกหนึ่งชุดนี้ครับ นี่คือชุดด้านล่างนะครับเขาจะมีอยู่แค่นี้นะครับ อุปกรณ์ของเขานะครับ ส่วนปัญหาที่เจอบ่อยนะครับ คือเวลาเรายกตีนผีนะครับ ช่องว่างมันเยอะนะครับ ดันเข่าแล้วเกิดอาการเมื่อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาดันนะครับ ลูดครับ ยกไม่ขึ้นนะครับ ทำให้ยกตีนผีไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ช่วงจังหวะนะครับ ไม่ได้เลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ช่วงจังหวะเขาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ยังไงนะครับ เวลา เราใส่หมวกไปนะครับ ด้านล่างนะครับล่างของจักรครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับไม่ดันนะครับ ยกเยอะมากเลยครับเห็นไหมครับโยกเยอะแต่ ไม่ดันนะครับ ช่วงจังหวะตรงนี้นะครับ เราให้ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนการใส่นะครับ ให้ถูกหลักและถูกวิธีนะครับ ตัวด้านเขาข้างล่างนะครับถ้าเป็นรุ่นจากรุ่นใหม่ๆนะครับ ข้างล่างจะเหมือนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาประกอบให้ชมเลยครับ อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับ เพียงแต่เราต้องมีเบอร์14นะครับ เบอร์14นะครับ แล้วก็เบอร์10นะครับ แล้วก็คีมนะครับ ปัญหาที่พบเจอบ่อยนะครับ ที่ลักษณะว่าการดันไม่สมบูรณ์แบบนะครับ คือนะครับตัวน็อตนะครับ ตัวนี้ตัวน็อตตรงกลางของตัวนี้นะครับ ตัวน็อตของตัวกลางของตัวนี้นะครับเขาจะมีเป็นลักษณะแหลมๆนะครับ ในการเข้ารูนะครับ ในการล็อกนะครับแหลมๆนะครับ ตัวแหลมๆตัวนี้นะครับ ก็จะเข้ารูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เข้ารูอย่างนี้นะครับ เมื่อการล็อกนะครับ ไม่ให้การฟรีตัวเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้สำคัญครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เห็นไหมครับ แกะมาก็จะมีแหลมๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มใส่ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมถอดของเก่าออกก่อนนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ ของเก่านะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับเริ่มจากของใหม่เลยนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับจะได้ดูใกล้ๆนะครับในการรับชมนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก่อนใดนะครับเราก็ คลายน็อตนะครับ ตรงนี้นะครับให้มาอย่าให้โผล่ตรงกลางนะครับตรงน็อตตรงกลางนะครับเบอร์10นะครับ ตามด้วยนะครับใส่สลักนะครับ ใส่สลักนะครับ แล้วก็ตามด้วยสปริงนะครับ สปริงนะครับ สปริงใส่ด้านนี้นะครับ เห็นชัดไหมเอ่ย ครับ แล้วก็ตามด้วยตัวดันนะครับ ครับเห็นไหมครับ สิ่งสำคัญนะครับตัวนี้นะครับ เราต้องให้น็อตตัวนี้นะครับตรงกับรูนะครับรูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ การใส่นะครับเห็นไหมเอ่ยนะครับต้องมีรูนะครับตรงนี้นะครับ เราต้องให้ตรงนะครับหลังจากเราใส่สปริงแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับใส่สปริงตัวแล้วนะครับแล้วก็มาใส่ตัวนี้ต่อนะครับ เราต้องเล็งตรงนี้นะครับให้ตรงกับน็อตนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่นะครับ ดันน็อตลงไปครับให้ตรงรูนะครับตรงรูข้างล่างนะครับ ให้ตรงรูด้านล่างนะครับ ตรงรูด้านล่างนะครับขันให้สุดนะครับ ขันให้สุดเลยนะครับคราวนี้นะครับ ขันให้สุดครับ เห็นไหมครับเท่านี้ครับก็จะล็อกไว้นะครับไม่มีการฟรีตัวแน่นอนนะครับ เราก็ใส่ด้วยสปริงครับ สปริงนะครับเราต้องใส่จากด้านนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดันไปนะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้ก็สำเร็จครับ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ตั้งตัวนี้นะครับให้ไม่ให้มันเชิดนะครับ โทษนะครับที่พูดผิดนิดๆนะครับเพราะนานๆได้ไลฟ์ทีนะครับ ตั้งให้มันเชิดไว้เห็นไหมครับเราใส่หมวกนะครับไม่ถึงหมวก เราจะใส่ใต้จักรก็ได้นะครับแต่ว่าเอางี้สะดวกครับจะได้มองเห็นกันชัดๆครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ด้วยเกือกม้านะครับ เกือกม้านะครับใส่ด้านนี้ครับ ตามด้วยครับดันเข่าครับ เห็นไหมครับ ขันน็อตให้แน่นครับ ขันน็อตให้แน่นครับ เท่านี้ครับก็สมบูรณ์แบบและสำเร็จนะครับเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวจะใส่หมวกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราดันนะครับหมวกก็จะขึ้นพอดีนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนไหมเอ่ยเดี๋ยวซูมครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราดันนะครับหมวกก็จะขึ้นเห็นไหมครับถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณครับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดทางเราก็ต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าถือเป็นประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามให้ทางเราครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับในการรับชมครับสวัสดีครับ